สวัสดีครับ มาครับผมครับเมื่อกี้เข้าน้ำกันครับผม ข้าวกับจีจีเด้ออันนี้เจียวปลาแดก <laughs> แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดแต่ผมไม่รู้ว่าเห็ดหยังนะครับ ผมก็เริ่มถามแม่ค้าครับนี่ครับ มันเป็นแบบนี้แหละ นี่แต่เห็ดเพาะรู้ใส่ว่าเห็ดเพาะนี่นี่นี่เห็ดเพาะอันนะฮะ <laughs> ได้มาจากจากเห็ดบุเห็ดเพาะที่เหลือก็เป็นเห็ดแบบนี้ ลื่นๆนี่นะครับนะ นี่ละนี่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  ก็ได้ถามแม่ค้าว่าเห็ดหยังเห็นแต่เป็นแกงเห็ดโอ้ยรุดลื่น <laughs> มามาครับ สุดเห็ดเพาะไอ้ละก่อน หน่วยเดียว อืม ในรอบ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปี ได้กินแกงเห็ดเพาะนี่แหละคำนี้แหละคำแรก ตั้งแต่มาอยู่กทม อยู่บ้านก็ไม่ได้กินด้วยกันแหละ เพื่อนผมอยู่ในเมืองเนาะอยู่ติดเมืองบ่มีแล้ว ผมข้องใจว่าเห็ดนี่คือเห็ดอะไร ผมบ่แม่นมืออาชีพเลยครับ <laughs> จำ เคยกินตอนยังน้อย ลุงเอามาหนึ่งคนไปเก็บมาในภูเขา ในป่าพุ่นละ แล้วก็มานึ่งจ้ำแจ่วแบบนี้แหละโอ้โคตรแซ่บเลย อืม อืมใส่หน่อไม้นำ อืมจักผักอย่างบ่รู้ <laughs> กินดูละ จักผักอย่าง อันนี้ผักอีตู่ <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง <laughs> นี่ จักเอิ้นเฮ็ดหยังบ่รู้ ผมบ่จักหรอกซื้อเฮ็ดหยังก็ได้ หน่อไม้หน่อยนึง เห็ดเพาะคือจะมีหน่วยเดียว เขาแถมมาอืม มีสอง อืม หาเบิ่งอีกเด้อ ขี้ร้ายพวกแม่ค้าก็ได้ แถมเห็ดเผาะให้สองหน่วย <laughs> จำเป๊ะแซ่บคือเก่า อืมลืม เห็ดอันนี้ล่ะชอบเห็ดนะ ตำแจ่วปลาแดก จำแจ่วปลาแดกหลายเผ็ดอะ <laughs> สำนี้เหรอครับ <laughs> ไปแล้ว